แม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
Let's go.
นะ โอ้ยเอาขามามึงแน่ขาน่ะหุ่นนะพี่น้องเอ้ย
เด้ คนเด้
พี่น้องเอ้ยดอกเนี้ยดอกเดียวพี่น้อง ไงวะเห็นนะ
Hektar.
ว้า
Mamma, mamma, mamma.
ดอกบางเงี้ยได้พี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูพี่น้อง <laughs> ได้เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
Jag går på det tung.
เอา เอ้ยเฮาตะกร้าน้อยมาโพ
Tung.
ด
ยัง
อันนี้ของนะเพชร
เห็ดขาเหลือง
โอ้
ออกบ่ได้หาว
ปาดเห็ดขาเหลืองกำลังออกสินะ
Mamma.
ดอกใหญ่ๆว่ะ
กำลังออก กำลังออกอีกแล้วเห็ดขาเหลืองพี่น้อง
Mamma.
ดู
Kan
เอาใส่ลูกใส่
Oh my god, det är så mycket.
ขายาว
กำลังมองเห็น ซ้ำ
นะแม่
ฮะ ยัง
เห็ดขาเหลือง
อืม
กำลังออกพี่น้อง
นี่ดิของแม่ คนน่ะ ตอนหลังเห็นนั่น
Där.
โอ้ย อะไร
นี่พี่น้องเอ้ยเห็ดแต่ ขาเหลือง สวยๆเห็นสองดอก ขาสวยมากเลยพี่น้องมึงดู ปาด นี่กว่าล่ะเห็นแค่สองดอกแล้วแม่งเลย <laughs> นึกว่าเป็นกลุ่มพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องกลุ่มนิดหน่อยของมันนะ นี่ วันนี้ก่อน โอ้ยสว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 ย แซ่บครับพี่น้องมาดู นี่ นี่ สวยงามสวยงาม ฮึบ สวย ได้นิดหน่อย
Oh my god!
นี่ สวยสวยสวย
Jag får spela.
เอาไปให้แม่เราเอาไปให้แม่
Mamma.
พูดนะพี่น้อง มือมา มือ เอองั้นแหละ ไปเอาไปให้แม่ระวังด้วย นะเอาไปให้แม่แล้วเพื่อน พ่อแม่ไปใส่แล้วพ่อแม่ก็ได้ <laughs> เห็นยัง
อันนี้
เออใช่ใช่เอาเลยเจสันเฮ้ย
Jag hittar stora.
เยอะเอาไปอันนี้ให้แม่ด้วยเนี่ยเจสันนี่เอาไปให้แม่ด้วย
Mamma!
เจสันเอานี่ไปให้แม่ด้วยนี่
Oh my god.
Ja, ja, ja. Ta den istället. Det är lite. โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เออเอาไปให้แม่นะพ่อแม่ได้ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่สีสวยอุ้ยก็เกิดมาเป็นกลุ่มนะสันได้
Mamma!
ไปเอาไปให้แม่ไปอ่ะ
Kan.
ไป
Ni.
เออเออเอาไปให้แม่
Jag kan titta.
ได้เห็นมันปูแต่ละใช่โอ้ยเจ็บใจอย่างเดียวเนาะเพิ่นนะอีเพิ่นนะ
Jag hittar.
นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องขามันยาวขางยาวเนี่ยฝนตกได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่ตกติดกันแล้วเนี่ยพี่น้องทุกมือทุกมือเลยอาทิตย์หนึ่งนะเห็ดก็เลยเกิดขึ้นอีกพุ่นนะเห็ดแต่ของแซ่บพี่น้องนี่ใส่ได้หลายไปไหนแล้ว
Hittat.
โอ้นะ
Hitta alla.
อันนี้ตีนะมันอันนี้มันเป็นเห็ดอันนั้นนะแม่เอ้ย
ก็เห็ดแคนตาแลนด
เห็ดเข็ดแกลนก็เป็นอ๋อเห็ดเข็ดแกลนนี่
นั่นแบบมันติด
เละแล้ว
ไม่ขึ้นไปหรอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นดอกบันว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นบุ้มเลย
โอ้น่ะ
พุ่นน่ะเพี้ย
พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
เบิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่นโอ้ยพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
Okay.
ป้าป้าพี่น้องเอ้ย
เพี้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยไปพุ่นนะ
มันสิเห็นจังไดเนาะมันอยู่ในอันจังเสียฮะแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
Go.
โอ้ยเอาขามามึงแน่ขานะหุ่นนะพี่น้องเอ้ย
พุ่นเด้
ง่ายคักง่ายแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเห็ดแต่ขาเหลืองพี่น้องมึงคอยหาได้มึงด้วย
แม่ไปตัดขายอยู่บ้านเราเด้อ
อ่ะนี่อ่ะ
ฮะเบิ่งทางนั้นตรงนั้นน่ะข้างๆอดนะลูก
เออพุ่นนะพี่น้องเอ้ยอยู่ในหลืบมันดี
จะไปเห็นได้จังไดเนาะย่างก็บ่เห็นมันแล้วมันอยู่จังซี่ปะไดอะ
ดีในหญ้า ดีในหญ้านี่
โอ้
นะพี่น้องเอ้ย
ไปหาเห็ด
มันดีเฮา
ไปไปปวดละพุ่นน่ะ
โอ้ยตาย
ย่างเหยียบมันเลยสิที่ไหนได้มันอยู่อย่างนี้
อันนี้เพ้นไปต่างพุ่นนะเออพี่น้องเอ้ย
มึงดูขออีแม่เลยพุ่นน่ะมาสะออนดอกมันแท้
โอ้พี่น้องเอ้ยดอกเนี้ยดอกเดียวพี่น้องไงวะเพิ่นนะดอกเดียวอย่างไม่ไงทำดูสวยสวยสวย
พุ่นน่ะ
พุ่นนะ
วันนี้มาเอาจุ่มนี่บาดนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเพิ่มไปแม่แม่ให้กัน
พุ่นนะ
อ่ะ มึงดู
เดี๋ยวพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ยเป็นหมูนะ <laughs> สวยสวยสวย
งามนะ งามให้งาม คุณนะมึงดูเป็นหมู่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ย ปวดเอวเอวนี่ที่เช้าปวดอีหลีตัวนี้
คุณนะพี่น้อง ถ้ามาว่าทันเนาถิ่มนิดเดียวเนี่ย
เด้อ ว้าว เก่งเก่งลูกเก่ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มา ไป
มองเดียว
Mamma,
เต็มตะกร้าแล้วนะ
varsågod. Det finns mer.
ทัก ทักเบบี้ทัก
โอ้คนนะ นะพี่น้อง
บอกแล้วนะลูก เน่าแล้วติอันนี้
เนาแล้ว คนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> มองเดียวนี่ เดี๋ยวเครื่องตะกร้าแล้วพี่น้องมึงดู เอออ่ะ
Makan.
เออใส่เลย ไป
พี่วัดเลย
คนนะ เออขอบคุณครับ
มีไหม มีอยู่ไหมลูกไม่มีหมดแล้วยัง
Oh my
โอ้ยสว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 ย
god.
คุณนะพี่น้อง ทิต้า
Mamma, kom jag hittar!
เจสัน
Jag hittar en stor svamp!
เจสันเห็นกลุ่ม
Kom!
เห็ด คุณนะพี่น้อง
Mamma! Kolla! Jag hittar!
เห็นเป็นกลุ่มแล้วนะ เห็นเป็นกลุ่มมันเจสันหน่อย
Oh my god, där är en till! En till!
พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะเอ้ยตันไก่พุ่นนะตัดอย่างเดียว รู้จักตัวหัวตามมาห้องส่ง <laughs> พี่น้อง เฮ้ย คักเนาะ เออมาเจสัน
Mamma.
หมดละ นี่ไงโอ้ตาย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 
Och där!
พุ่นนะพี่น้องเอ้ย อยู่ต่อหน้าต่อตาข่อย พุ่นนะพี่น้องงามอีหลีว่ะ โอ้ย ว่าสิบ่หาแล้วพี่น้อง
Mamma,
สุดท้ายก็ มี
jag kan. Mamma. Jag hittar en till svampstol. Kom, kom titta. Kom.
พี่น้องมึงดูโอ้ยสวยสวย สวย
Vi hittar mer.
พุ่นนั้นได้หลายไปเท่า โอ้ยโอ้ย เฮียเฮียมาใส่ เออใส่เลยเจสัน
ไปไป
เออ
ย่างไปพุ่นมานี่
พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ไปขึ้นไปพุ่น
ดอกใหญ่แท้มันนะ แม่ลูก ให้หลาย พูนนะพี่น้องเอ้ยได้เป็นเก่าเป็นกำ เฮ้ยเนาะ
มันก็สิบ่อึดดอก มันต้องมีหม่องเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันละนะเฮาย่างไปทำพ่อมัน ดอกเจ้ายังไม่ไงอุบาทอุบายแท้
โอ้ย
อีพ่ออีแม่เอ้ย
ไงคักไงอีล่ะโอ้ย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  พุ่นนะพี่น้องเอ้ยขายาวทั้งยาวทั้งใหญ่พี่น้อง
โอ้โห ไป
พุ่นนะ
มันอยู่จั่งซี้มันคือสิงามเนาะเอา
เออ
เอามาเอาลูก
มา
ดีกว่า
สวยสวยสวย ค่อยตัดทีหลังพี่น้องเอ้ยนี่ก็ตัด ขอบคุณครับ
เอาไปเอาไหม
เอาไหมเจสัน
Du kommer.
นี่เห็ดแคนตาเลนพี่น้องได้แคนตาเลนนี่นะ คุณนะ
มันอยากเฮ็ด
คุณนะได้หน่อยพี่น้องนี่หน่อยอยู่
นี่เด้ นี่เด้แคนตาเลนนะลูก
แคนตาเลนก็ได้ อย่างเนี้ย เห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้อง
Det finns inte. Wow, how?
มาดู มาหน่อยหาเห็ดอันเห็ดหนังไก่
Hektar.
ว้า
Mamma, mamma, mamma. Mamma.
แลนไปละ
Alltså, vad hör du mig? Kolla.
มานี่มานี่มานี่ มาทางนี้ลูกมาทางนี้
Mamma.
เอ้ยมาแล้วพี่น้อง
คนน่ะแคนตาเลน
Mamma.
นะ
พูดนะพี่น้องเอ้ย
Jag fick en titta.
กลุ่มไง นี่โอ
You can help มาอะ
้ย
help
พูดนะพี่น้องเอ้ย
help
Gott.
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
Yeah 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 bro
เก็บเห็ด
so
เห็ดแตรขาเหลืองพุ่นนะ สวยคักสวยแน่พี่น้องเอ้ย
Ooh.
เฮ้ยคักเนาะ
เอาตะกร้าหน่อยมาโพด แต่คิดว่ามันสีนั่น
สิว่าสิบ่มีแล้ววะเถอะ
คิดว่าสิเศร้าเลิกเก็บเห็ดแล้วเถอะเด้ ยังไปเล่นกันนะมื้อนี้ก็ได้นะ ที่ไหนได้มันมีเยอะกว่าต่อกว่าตะกี้อีก
Nej, No pay.
ยังไงมันมีช่วงนี้ต้นนี้
เป็นช่วงมันมั้งเนี่ย
อืม
นะ กลุ่มๆอู้นี่เด้พี่น้องเอ้ย ปาด ดอกพวกนี้ได้พี่น้องเอ้ยเห็ด มันปูพี่น้อง นี่บ่นั่นเด้ ว่าตาย นี่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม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 เอ้ย งามงามพูนะ มีหลายคักหลายแน่ เห็ดมันปูพี่น้องโอ้ยดู ได้หลาย พูนะ1 2 3 4 5 6 6ดอกพี่น้อง ดอกนี้ดอกหนึ่ง
โอ้
นี่พูนะอ่ะบี
เอาอยู่ไหนวะ
เสียมันออกพี่น้อง เอามาเมืองมาเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย เมืองเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเห็ดแต่ เห็ดมันปู
มาหลายเถอะเนาะ
เห็ดหนังแกะพี่น้องเอ้ย พูดนะพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าหน่อยแล้ว
Mamma?
นี่เก็บตามทางไปน้อยๆ แหละพี่น้องเอ้ย มึงดูเอ้ย นะ ไปอัดลาดอัดลาดแล้วมั้งน้อยๆ เอาต่อไอ้แตะ พวกเราพี่น้องเอ้ย เก็บไว้นี่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นึงค่อยมาเอาทีนึง คุณเด้ <laughs> เอาละพี่น้อง เอาสมีละพี่น้องเอ้ย สมีละ ไปละเจสัน บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายเร็ว
วิ่งแก้ให้หน่อย
บ๊ายบาย
เออ คุณนะ สวยๆ บ้านบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เอาเก็บเอาแม่เอ้ย
เอาถุงมานำบ่
ดกเลย ดกเลย
ก็นี่เด้ ดกอยู่นี่เด้
นี่คักเนาะพี่น้องเอ้ย มึงดู เต็มตา
ย้ายนั่น
ล้นตะกร้าแล้วพี่น้อง ล้นตัวราคาน้อยตัวข่อยแล้ว
คุณน่ะ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ได้พี่น้องเอ้ย กดไลค์ให้นำแน่ เป็นกำลังใจให้ตัวข่อยนะพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว นี่ <laughs> ได้เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
Jag kan få det tung.
เอา เอ้ย เฮาตะกร้าน้อยมาโพด
Tung.